สุขของเรากับเช้าวันใหม่ สุขง่ายๆด้วยจักรยาน เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย อ่ะ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม เก่งมากเก่งมาก
ไปจะเป็นนางเอก เอ็ม วี
อ่ะ ไปไปไป อ่าเพลิดเพลินเพลิดเพลิน การปั่นจักรยานออกกำลังกายยามเช้าๆบนเส้นทางสร้างสุข หมายเลขสามหนึ่งสี่สี่ ที่สวยงาม กับมวลอากาศเย็นๆ เพลิดเพลิน ไม่มีความเร็ว ไม่แข่งขันกับใคร ดูแลสุขภาพของเราไป ด้วยการปั่นจักรยาน เคมีตรงกัน เรามาใจกัน บนเส้นทางสร้างสุขที่สวยงาม เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย ปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ ร่างกายนะครับ เส้นทางของเรา สวยงาม มิตรภาพของเรา งดงาม ชิวเลยชิวๆเลย โอ้โห นางฟ้า สุดลำดวนคนใจสว อ่ะอ่ะ ปั่นนำสวแล้วตอนนี้ไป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  เธอเธอเธอ เธอเธอไปด้วยกัน ลุ้นกันว่า น้ำฝนจะโปรยปลายลงมาก่อนที่จะถึงบ้านไหม อ่ะ อ่าแค่นี้ก็สุขแล้ว ปั่นเพื่อสุขภาพทางลาดริมอ่างกันครับ